เป็นร่างแรกของเอโต้นะที่มาในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับผม มีส้มเปล่าส้ม สามพัน นะรออะไรอะกดดิ สามพันสิบ ล้านครับ กดสดกดสด อัพ skill Dexterity อยู่แล้วนะครับผมความเร็ว Runner ครับผมความเร็วดูดีโอ้โห โอ้โห แล้วก็เอา Dribbling เข้าไปอีกครับเออเพิ่มการเลี้ยงความเร็ว โอ้โหจะดูนะเดี๋ยวเราไปดู stat ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สูงสุดแกเรตเบลเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ แต่ความเร็วของเอโต้อยู่ในระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด shooting หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบ เลี้ยงหนึ่งร้อยหกสิบหก physical สภาพร่างกายอีกหนึ่งร้อยหกนะครับผม stat นี่ดูดีใช้ได้นะมี finesse shot กับ outside foot shot ไซก้อยนะครับผม โอเค แผนเอาแผนนี้เลย สี่ สาม holding ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับผม ไป เอาสดสดสักสักกี่นัดดี ผมจะจะไม่ตัดด้วย <laughs> ช่วงนี้ชอบทำคลิปแบบไม่ตัด นะอัดคลิปแบบไม่ตัด รีวิวสดเอโต้ นะ rank เอาให้เห็นเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับผมเออเพิ่ง re-rank ลงมาแบบแพ้ยับลงไปด้วย เออเพิ่งจะไต่เต้ากลับขึ้นมาอยู่ Legendary หนึ่ง นะครับ เออ อ่ะสามนัดนะโอเคเอโต้สามนัดแบบ uncut ลุยก่อนเลยนัดที่หนึ่ง นะครับ skill มันต่างกันกับเบลเบลเป็น Raumdeuter แต่เอโตมันเป็นเอโตเป็น runner นั่นแหละครับผม สาเหตุที่เอโต้ได้ความเร็วระดับนั้นเพราะมี skill runner นี่แหละ นะแต่เบ็ดเสร็จเขาเรียกว่าความเร็วอะที่อ่า final pace อะก็คือความเร็วสุดท้ายอะใกล้เคียงกัน นะครับผมเบลอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนเอโต้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม มา ดูกันว่า จะ จวดขนาดไหน เล่นแบบไม่ปั้นนะเอาแบบชิวๆธรรมดาธรรมดา แล้วปั้นเดี๋ยวไม่เกิด แต่ถ้ามีโอกาสแล้วก็จ่ายยัดส่งวิ่งหน่อย ลองแทงดูหน่อย สับดูหน่อยสับแล้ววิ่งดูหน่อยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาชนนะนี่ physical physical โอเคไม่ปั้นไม่ปั้นโอ้ยจ่ายติดว่ะ จังหวะแรกไม่ค่อย work เท่าไหร่ เออ โอ้โอเคโอเคเขาฟาวเรา เดี๋ยวขึ้นขวาไปจบซ้ายเอโต้ดีกว่าว่ะ อืม คืนก่อน เซตเกม ประตูก่อนไหม ประตูก่อนไหม เอาประตูมาก่อนนะ เอาประตูมาก่อนนะ จะได้ทำอะไรง่ายขึ้นนะครับผม <laughs> โอลิเซ่ก็บอกแบบนี้ <laughs> โอลิเซ่มันไอ้นี่ไงเราเน้นเอาสกอร์ทำประตูแต่ว่า อันนี้เอาให้เห็นแบบจังหวะธรรมชาตินะมีโอกาสก็ก็เล่นไป นะ มีโอกาสก็ค่อยทำไม่มีก็ไม่เล่น นะครับผม เออ เออเออ โอเค เอาโหเอาบอลไม่ได้ โอ้โหฟีฟ้าด้วย อือออกเขาออกเราครับอืม เอาบอลมาคลองยากนะ เอาสวยดิ ทำชิง ขึ้นขวาไปก่อนครับขึ้นขวาไปก่อน ฝากก่อน หักแทงโอเคโอลิเซ่มาก่อนนะ โอลิเซ่มาก่อน สับ มีมาตูเล่ตอกส้น เอโต้โชว์หูยมันโดนเข้ามาบีบครับ โดนเข้ามาบีบ โอเคครึ่งแรกก็ยังไม่ค่อย in form ด้วย นะ อาจารย์คิดจะเปลี่ยน อาร์ ไนน์ ไปร่างใหญ่ไหมผม ผมจะเปลี่ยนไป Ultimate อยู่ครับ แต่ไม่อาจจะไม่ใช่ อาร์ ไนน์ นะสักตัวหนึ่ง ก็ค่อยว่ากัน ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ปาบ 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 เฮ้ยเอโต้นี่หว่ามาอยู่นี่นี่ไงวะ ปาบ ปาบ อุ๊ย อาร์ ไนน์ ใจเย็น อือหือ โอเค ไปขวาก่อน ของเรามันแผนริมเส้น ของเรามันแผนริมเส้น ของเราแผนริมเส้น แผนริมเส้น อือหือจังหวะจับบอลนี่ ตีทีขัดหน่อยเหมือนเพื่อนจ่ายยัดตัวเกินโอเคเอาโอ้โหตูลาม ตูลาม ตูลามใช่ไหมขึ้นโอ้ โอ้ตูลามเอาจริงๆนะผมพูดตรงนี้เลยนะเอโต้เอาไว้ก่อนแต่ตูลามนี่เป็นตัวที่โคตรมึนที่สุดละสำหรับกองหลังร้อยเจ็ด ตูลามนี่แม่งโคตรมึน อะไรก็ไม่รู้ มันจะมีจังหวะเออเออแบบเนี้ยโคตรบ่อย เฮ้ย มีรันเวย์ให้วิ่งครับ ฟาบ ไม่ผ่าน อย่าอีกนะ นี่ไงกูว่าแล้วไงตูลาม อ๋อสับไปเองเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอวเอโต้ โอเค อย่างน้อยได้เห็นความเร็วเอโต้ปะ อย่างน้อยได้เห็นความเร็วเอโต้นะ หลอดเหลืองนะเมื่อกี้เอโต้หลอดเหลืองนะ เกือบได้ยิงด้วยนะครับผมโชคดีบอลเข้าทางตูเล่ สองหนึ่ง โอเค เฮ้ยโอ้โหมันจะจ่ายดี เฮ้ย อือหือโอเคครับโอเคครับ ถือว่าปรับตัวเออนัดแรกถือว่าปรับตัว เอโต้ ริมเส้นฝั่งซ้ายนะคู่แข่งร้อยเจ็ดนะ มิเซโรเบโต ดวลกับฟิมปงครับผมฟิมปงเม็ดม่วง เทรนไม่เต็ม มา ไม่ปั้นเหมือนเดิมครับผมเน้นผล ถ้าช่วยทีมได้ก็ดีช่วยไม่ได้ก็เรื่องของเขา ฟาวก่อนเลยโอเค ขยับเข้าไปสวย เฮ้ยสวยดิ สวยดิ ไปก่อนดิโอ้โหแล้วเอเอโต้เติม เอโอเป็นตูเล่ครับตูเล่เติม ไหลคืนอาร์ไนโอเคต้องยิงก่อนโอเคเอาประตูก่อนครับประตูก่อน อืมจะได้ทำอะไรง่ายขึ้น สุดยอด อ่านึกว่าเอโต้นะถ้าเอโต้เติมมานี่ได้ซีนเลยเมื่อกี้นี้ หายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เพียโร ตรงกลาง เฮ้ย ตูลาม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตอกอือหืออือหือ อือหือ ดูจังหวะการหาช่องก่อน <laughs> โอ้โห เฮ้ย กูแล้วตอกหมดอะ แล้วเข้าขวาแบบนี้ไม่เหลือครับ เออเข้าขวาแบบนี้ไม่เหลือครับ เอโต้ เอโต้ริมเส้นว่ะ จริงๆจะบอกว่ามีเหมือนเหมือนมีกองหน้าไปยืนริมเส้นอีกหนึ่งคนไป ฟิลประมาณนั้น โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยิงเลยโอเค โอลิเซ่มงชงไป เอาโหช่องเบลเลอร์อีกแล้วครับอือหือโอ้แล้วดูความเอาปั่นอีกดิก็ปั่นอีกดิครับผมสองศูนย์ by เอโต้ เป็นไง มันแต่มันก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งด้วยแหละอันนี้คือคู่แข่งแบบว่าคุมหลังไม่ค่อยดีนะมีช่อง เออแต่ เอ ไอ ในการหาช่องเขาก็โอเคใช้ได้ นะครับผม ดูดีดูดีดูดีเอาได้อีกแล้ว เป็นไงเบียดไม่ลงด้วยนะ เอาฟาวเฉย ได้ฟาวครับ ปาบ ปาบ ปาบสับเอง ฟาบ มาดิมาดิ โอ้โห จะหักทำไมวะทำไมไม่ open up fake shot ไปวะ ตูรามเอาอยู่ว่า โอเคกูราเต้ จังหวะนี้มันต้องย้ำทำชิ่งก่อนทำชิ่งก่อน โอเคตอกหายตอกหายโอ้โห จังหวะตอกนี่พุ่งจัดเอาไม่ fake shot กลับวะ fake shot กลับดี จะเอาแฮตทริกนะเนี่ยตอนเนี้ย โอเคครับจบครึ่งแรกครับ สองไอ้สามต่อศูนย์นะเอโต้ลุ้นแฮตทริก ไม่ปั้นแล้วกันเดี๋ยวแบบว่าหลอดหลอดหมด ขึ้นขวาจบซ้ายให้เอโต้ชิวๆ โอ้ย แน่นว่ะ โอเคอุ๊ย ปาบ ได้ลูกทุ่มครับ ลำเลียงบอลไปหาเอโต้ครับทีนี้ เอ้า จ่ายติดดิมาโก้ คราวช์ นี่ไง อุ อุ เอาไปไปจบเลย ลูกมั่วครับ <laughs> แฮตทริกเรียบร้อย เอโต้ เออเว้ยดูเข้ามือผมดีนะ จังหวะนี้คือเนี่ย เนี่ยโดนเบียดนะ โดนเบียดโดยฟิมปงแต่ฟิมปงคือเทนไม่สุดอะ ฟิมปงเขาแบบเม็ดม่วงเทนยี่นะให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ นี่เป็นทรงประมาณนี้ ถ้าเจอตัวอย่างเมตาเนี่ยผมว่าก็น่าจะ เอาอยู่ยากกว่านี้อยู่ แต่ว่าจังหวะหาช่องเนี่ยมัน signature จัดเลยโอ้ย ก็ปั่นไปอีกทีนึง <laughs> เฮ้ยเข้ามือว่ะ เข้ามือว่ะไม่เหมือนโอลิเซ่ว่ะ ไม่เหมือนโอลิเซ่ว่ะครับ ไม่เหมือนโอลิเซ่ว่ะเห็นว่ามันมันมีความแข็งที่จะเบียดที่จะ ทำอะไรต่อมีอะไรกับแบ็คขวาเขาอะ ชอบนะจังหวะการหาช่อง สี่ลูกครับ มีลูกห้าป่ะเอาไปอีกแล้ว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 เอาสับสับวิ่งโอ้โหหลอดเหลืองยังสับพุ่งอ่ะ เอาอีกสักลูกนึง น่าจะเลนเช้งใส่ดูเด็กอีกสักที หลอดเหลืองยังสับพุ่งนะครับ สำหรับเอโต้ โดนป่ะ โอเคโอ้โหออก ห้าได้ไหมขอห้าลูกได้ไหมเอโต้ <laughs> เอโต้ห้าลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค โอ้โหมันมันมันมีเหลี่ยมให้วิ่งอีกแล้ววะ โอ้โหดวลกับโอ้โหโอ้โหอูหลอดหลอดแดง อืมอืมอืมหลอดแดงก็ดูแบบ สปีดตกครับ ตกอยู่ตกอยู่โอ้โหแล้วดูตรงนั้น เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเอาโอลิเซ่ไม่ได้ทำอะไรเอา โชว์ความพิ้ว ปั่นนอกกรอบเอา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  finesse shot โชว์ผลไปทีดิ <laughs> ห้าลูกว่ะ Finesse shot ว่ะ Finesse shot ทำงานครับ โค้งๆครับ ปั่นหลอดแรงๆ นัดหนึ่งปรับตัว นัดสองห้าลูกครับ โอเคโอเคโอเค เอามาอ่าเจอทีมโหดแล้วครับเจอทีมโหดแล้ว น่าจะร้อยสิบคู่แข่ง มาดูแบ็คขวาคู่แข่งเป็นใคร คาร์ลอสอัลเบโตเม็ดส้มเทนสามสิบมามา แต่เป็นร่างเก่านะ ไม่ใช่ร่างใหม่ ไปครับ อย่าเพิ่งไปโฟกัสเหมือนเดิม ชิวๆไปชิวๆชิวๆ ลำเลียงบอลไปเอ้ยเอ้ยมีคนมาหลอยหลังว่า ไปก่อนไปก่อนไปก่อน หืมเอา มั่ว โอ้โห โดนก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟานเพอร์ซี่ เฮ้ย เฮ้ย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 เกินไปเกินไป <laughs> ฟานเพอร์ซี่เอาว่ะ เกินไปเอา โอ้นี่ลืมดูนี่ก็จะยัดปีกอย่างเดียว เกมรับก่อนครับเนี่ยเจอตึงแล้วไง เจอของจริงเข้าไป โอเค มีใครมาทำชิ่งไหมโอเคสวย ตรงกลางได้ครับ โอเคอุ๊บอือหือกอมบานี หูอานายต้องลงมาเล่นเกมรับก่อน โอเคโอ้โหไม่ได้ด้วย โยนครับ วีล่า โอ้ยปลายเท้า ขอทำชิ่งหน่อย อือหือเอาได้อยู่ อ่ะเซตเกมเซตเกมก่อน โอ้โห ก็คือแบบว่าจ่ายไปอย่างเงี้ย คู่แข่งพร้อมเข้าบอลตลอดนะผมเล่นยากเล่นยากด้านนี้ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ อาจจะเข้าลึก กลางก็จะแบบแน่นๆเลย สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เอ้ย โอเค อ่า ฟานเบอร์ซี่เอาก่อนโอเค เอา อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ โดนอย่างนี้ หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ อ่ากดผิด ตามเกมตามเกมไป มา เยลโล่ เอโต้ อีเหมอ โอ้โหเอ้า บีบ โบะ อือหือ อือหือจานฟ้าโอเค ได้ฟรีคิกครับ ปั่นโค้งๆสวบ ป้าบโอ้โหเอโต้ โอเคใจเย็น เซตเกมครับเซตเกมเซตเกมกันใหม่ ริมเส้นเป็นเปียโล่อะ เอโต้ตรงนี้ อือหือฟานเดอเฟนโคตรไว ดักบอลได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ว่ะ โอ้โห โอเค เอาไม่เปลี่ยนตัวอีก แตกครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ลูกเดียวจบครับอืม ตามนั้นตามนั้น <laughs> โดนยิงลูกอะไรก็ไม่รู้เหี้ยฉลับหัวโดนโยนครับแล้วแล้วก็เจาะไม่ได้ครับผมเออถ้าเจอคนเล่นรับแข็งๆนะก็ประมาณนี้นะฮะ เออ ไปแตกไปสรุปสามนัดนะ เด่นนัดเดียว <laughs> นัดอื่นเจอรับแข็งๆหน่อยก็เล่นยากเล่นลำบากแล้ว นะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ skill play ของแต่ละคน นะโดยรวมตัวเขาก็ ดูดีใช้ได้นะ เออแบบวิ่งทำช่องยิงอย่างเงี้ย เฟี้ยวเอโต้นะ